สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม ZSilver กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในคู่กลางสัปดาห์นะครับ เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของวูฟครับผม แล้วบอกเลยว่าช่วงนี้ฮะ วันที่ผมทำอยู่นี่ณเวลา 17:17 ฮะมี breaking news ใหญ่นะครับ แฟรงค์ลัมพาร์ดถูก บอร์ดบริหารเชลซีปลดแล้วครับ โอ้โห บอกเลยว่าผมเป็นแฟนบอลเชลซีนะครับ ถ้าใครติดตามเรามาเป็นระยะแล้ว ก็น่าจะรู้ว่าตัวผมเองนี่เป็นแฟนบอลเชลซีที่แท้จริงครับ แล้วก็ จุกเหมือนกันครับ ที่ เห็นข่าวนี้แล้วเป็น breaking news อยู่นะครับ ยังไม่ official นะครับว่าถูกปลดแล้วหรือยัง แต่ว่าสื่อ โถมกันหมดเลยว่าลัมพาร์ดถูกเชลซีปลดแล้ว โอ้แฟรงค์ลัมพาร์ดครับ ถ้าปลดจริงก็ขอให้นายโชคดีครับ แต่ยังไงก็ตามเราจะไม่มีลัมพาร์ดในการคุมทีมในการเจอวูฟกลางสัปดาห์แน่นอนครับ เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ คู่นี้เป็นน่าจะเป็นมวยรองครับกับคู่ ทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 20 นั่นเองครับ เราดู line up ของเชลซีกันดีกว่า เชลซีครับมาในระบบ 4-4-2 ครับ เป็นระบบที่เพิ่งใช้ในเกม FA ครับ แล้วมาดู line up ของวูฟกันดีกว่า 5-2-3 ครับระบบของวูฟในวันนี้ครับ น่าสนใจจริงๆนะครับผม ว่าระบบนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากเลย และเป็นระบบหลัง 3 ที่ วูฟใช้ได้ดี จริงๆเป็นหลัง 3 แล้วครับ แต่ว่าในตัวเกมคือระบบ 5-2-3 นะครับผม แอบขนลุกเหมือนกันครับ แอบจุกครับ ผมเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ โอ้นะฮะก็ โอ้โห จุกครับบอกเลย เจอข่าวนี้ไป Breaking News เชลซีปลดลัมพาร์ดครับ พูดไม่ถูกครับ ยังไงก็ตามติดตามเกมนี้ดีกว่าครับ อย่าให้บรรยากาศมันพา นะฮะแต่ยังไงก็ เชียร์กันต่อไปสำหรับเชลซีครับ ไม่ว่าจะเป็นกุนซือตำนานหรือกุนซือใครก็ตาม เรามาดูติโมแวร์เนอร์ฮะติโมแวร์เนอร์ แวร์เนอร์หักให้กับเอ็นโกโรกองเต้มาที่เมสันเมาท์คือที่แวร์เนอร์ฮะแวร์เนอร์ตรงกลางให้มาที่กองเต้ กลับมาใช้ ระบบ 4-4-2 ครับสำหรับเชลซีที่ห่างหายกันไม่นานน่าจะประมาณปี 2010 กว่าแล้วครับที่เชลซีเคยเล่น 4-4-2 สมัยทางด้านดีเอด็อกบา อาเนลกาอะไรประมาณนี้ฮะ วูฟก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เชลซีเพิ่งแพ้มาใน ถิ่นของวูฟเองนะครับผม น่าสนใจจริงๆครับ เกมที่ ถ้าเป็นข่าวจริงว่าลัมพาร์ดไปจริงแล้วไม่มีลัมพาร์ดในสนามนี่น่าสนใจจัดๆเลยแหละครับอูแล้วยกมาของอาดามาตอเร่ทางด้านเซมิโดเปิดโค้งเข้ามันไม่ได้มงครับแม่เนโต้แถว 2 มูริน มูริเก็บ ได้แล้วพยายามที่จะเลี้ยงมาแล้วให้มาที่เนโต้ฮะ เนโต้ดวลกับกองเต้เจอเบียดไปเอ็งโรกองเต้คือที่ฮาคิมเซียกยกข่าวมา ทางด้านติโมแวร์เนอร์ ขึ้นหลังมาที่กองเต้ครับ เชมี่อับราฮัม เชมี่อับราฮัมหักเข้ากลางให้เจมส์ อับราฮัม กระชากนะครับเชมี่อับราฮัม อับราฮัม พยายามที่จะม้วนอับราฮัมพิงแล้วแหวกไปเองอับราฮัมยังไงยังไม่เข้าบอลอีกกับอับราฮัมเลย
Quite muster a real threat.
เอ็นโกโรกองเต้ครับ กองเต้ให้กับเมสันเมาส์ เมสันเมาส์ควายที่กองเต้ เต้มาที่ทีโมแวร์เนอร์ครับ แล้วแบบนี้ใครจะคุมทีมเจอกับวูฟครับแล้วเจอกับวูฟเจอกันวันพุธด้วยนะสำหรับเชลซี
But not forcing it.
เคลียร์ก่อนครับซาอิด เอ็นโกโรกองเต้จะ
Keep possession.
ส่วนสูงมันไม่ได้ครับเป็นรูเบนเนเวสครับที่ชนะการดวลลูกกลางอากาศกับกองเต้
Coutinho.
ชามูตินโญ่ ให้มาที่โคดี้ยกไกลมาเลยอาดามาตาเล่ไม่รู้ทันหรือเปล่าแต่ควบไว้ก่อนแล้วอาตาเล่ไม่ทันครับแม่ถือว่าโคดี้นี่ ยกแรงเกินไปสำหรับลูกเปิดลูกนี้ครับทำให้อาดามาตาเล่ไม่ทันจริงๆครับเร็วแค่ไหนยังไงก็ตามครับวิ่งไม่ทันแน่นอนครับยกแบบนี้ เมนดี้ เปิดขึ้นหน้ามาจิโมแวนเนอร์มงให้กับกองเต้ เมสันเมาส์ ให้กับแวนเนอร์คืนที่กองเต้ฮะ เมสันเมาส์ กองเต้ตอนนี้ก็มีอาการเจ็บ hamstring นะครับไม่รู้ว่าจะหายทันเจอกับวูฟหรือเปล่าแต่ก็น่าจะนานอยู่ครับน่าจะเป็นอาการเรื้อรังของเอ็นโกโรกองเต้แล้วแหละครับที่มีปัญหากับ hamstring
Superb defensive judgment to end the attack.
กองเต้มงให้กับอับราฮัม ฮาคิมเซียกจะเปิดเร็วติดไซด์ครับ เป็นเตะมุมของเชลซี
So following the deflection, a corner kick coming up here.
คือที่ผมโอ้โห เมสันมงเม สันเมาอับราฮัม
Favouring the short one.
น่าเห็น ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่
Thiago Silva.
น่าเห็นใจบรรดาดาวรุ่งครับไม่รู้ว่ากุนซือใหม่จะปั้นดาวรุ่งหรือเปล่าครับอู้แล้วดูเข้าทางพูลิซิชยิงติดเซปาติซิโอ โอพยายามจะสาธยายครับว่าเห็นใจดาวรุ่งแต่ดูจังหวะนี้ครับพูลิซิชบอลเข้าทางแล้วกดด้วยซ้ายดีครับที่ปาติซิโอยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติโปรตุเกสที่อยู่ทีมที่มีรายล้อมนักเตะโปรตุเกสครับไม่แน่ว่าโรนัลโดอาจจะมาเล่นให้กับวูฟก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับ โอ้โหแต่เบนชิเวลดูเตะมุมลูกนี้ก่อนโอ้บรรยากาศนี่แฟนบอลคับคั่งครับแต่ของจริงนี่มันต่างกันเยอะเลยครับที่ไม่มีแฟนบอลเลย
Opportunity.
ด้วยปัญหาไวรัสบ้าๆนี้ที่เข้ามาในชีวิตของพวกเราทุกคน น่าเห็นใจจริงๆครับ ยังคงเป็นเตะมุมของเชลซีฮะและเป็นเตะมุมต่อเนื่องด้วยครับกดดันวูฟกันต่อไปครับ โจมตีลูกกลางอากาศแต่พูดถึงสรีระร่างกายนักเตะวูฟแต่ละคนนี่กองหลังบอกเลยว่าตัวเบ้งๆทั้งนั้นครับตัวใหญ่ตัวสูงน่าจะเล่นลูกกลางอากาศได้ดี เบชิเวลเปิดมาได้เคกโอ้โห เทรมี่อับราฮัมครับมาขึ้นมงแล้วเปิดประเดิมให้เชลซีขึ้นนำวูฟ1-0ครับ ลูกเปิดของเบชิเวลโค้งมาอับราฮัมขึ้นเทสเหนือเซเมโดครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับเทรมี่อับราฮัมล่าสุดเพิ่งกดแฮตทริกได้ในเกม FA ครับวันนี้มงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเทรมี่อับราฮัม แฟรงค์แลมพาร์ดนี่ถือว่าดีใจใหญ่เลยครับลูกรักอย่างเทรมี่อับราฮัมยิงเข้าไป โอ้โห1-0ครับเชลซีนำวูฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
Back at action then. A wake-up call for Wolves perhaps. Can they find a response?
โอ้ตอนนี้สื่อแต่ละสื่อแต่ละสำนักที่ผมนั่งอ่านอยู่นี่ บอกเลยครับว่า ประโคมข่าวเป็นที่เรียบร้อยว่าน่าจะบินแน่นอนครับ
So a throw in to Chelsea.
ก็ขอถ้าสมมุติไปจริงก็ขอให้โชคดีครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดครับ จะสนับสนุนเสมอและจะเชียร์ให้แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมอีกหนึ่งรอบด้วยซ้ำไปสำหรับตัวผม ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่แลมพาร์ดเอานะ แต่แอบเห็นข่าวนี้ก็จุกเหมือนกันครับ
Position to read it.
แลมพาร์ดเอาตรงที่ว่าผมอยากจะให้เขาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากกว่านี้หน่อยครับ ฤดูกาลที่เขามาคุมกับเชลซี เขาเพิ่งคุมดาร์บี้เคาน์ตี้แค่ฤดูกาลเดียวแล้วก็มาคุมเชลซีเลย ก็แอบเป็นห่วงอยากให้ประสบการณ์แลมพาร์ดมากกว่านี้แล้วค่อยกลับมาคุมทีมครับผมว่าน่าจะประสบความสำเร็จกับเชลซีแน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ใช่แบบว่า ปลดแล้วแล้วก็สาปแช่งนี้ไม่ใช่นะผมไม่ว่าปลดก่อนแล้วให้ไป คุมทีมอื่นก่อนโอ้แล้วดูว่างๆโอ้โหแชมมี่บาฮัมไม่แทงให้กับแวร์เนอร์ครับ แม่จะมาเล่นยากกับเจมี่จังหวะเมื่อกี้ครับจังหวะแรกของนายก็เจมี่ไม่แทงหรอครับ โอ้โหโง่ยังในเกมครับผม เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาก็เพิ่งแฮตทริกมานะสำหรับเกมเอฟเอครับ ได้แฮตทริกใส่ทีมแชมเปี้ยนชิพอะ <laughs> ไม่แฮตทริกยังไงก็ไม่ว่าแล้วเพื่อนปั้นขนาดนั้น ปั้นจนตีโมแวร์เนอร์ ไม่มีกำลังใจจะยิงเลยจุดโทษก็ไม่เข้าประตู <laughs> เนโต้เลี้ยงมาพยายามจะตัดเข้ากลางเปิดเข้ามาลูเบนเนเวสโหม่งให้แต่ว่าเตียโก้ดักได้ครับทิโมแวร์เนอร์กระดกแล้วให้กับเทมี่บาฮัมนี่เป็นไงแวร์เนอร์ยังจ่ายให้กับอับราฮัมอาคิมเซียก ให้กับลิสเจมแรงเกินไปครับอาจจะเป็นเท้าที่ไม่ถนัด เบนชิเวลคอสให้ แวร์เนอร์ยกให้กับทางด้านคริสเตียนพูลิสิตเอาบอลลงพูลิสิตพยายามที่จะพลิกแล้วก็ให้กับจิโมแวร์เนอร์ครับ จิโมแวร์เนอร์ เลี้ยงไปก่อนเข้ากลางที่เอ็นโกโรกองเต้ไม่เร็วครับในตำแหน่ง ในระบบ 4-4-2 ของเชลซี ว่าปั่นป่วนผู้เล่นของวูฟได้ดีเลย สังเกตดีๆครับติโมแวร์เนอร์กับทางด้านเทมี่บาฮัมก็ไม่ได้ยืนใน ตรงกลางสักทีเดียวครับโยกซ้ายโยกขวาบ้างครับมาช่วยริมเส้นบ้างยกมาลูกนี้ไซอิดมงเคียวมาแถว2ผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับ1-0ครับเจ้าบ้านเชลซีขึ้นนำวูฟนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือเปล่าสำหรับการชนะวูฟในบ้านนะครับผมจะมีอับบราฮัมโอกาสยิงครั้งแรกครับเป็น1ประตูเป็นจากลูกเตะมุมด้วยครับยังไงก็ติดตามครึ่งหลังกันดีกว่าครับว่าทั้ง2ทีมนี้บทสรุปจะเป็นยังไงไปดูครึ่งหลังกันดีกว่าครับ วันนี้ไม่รู้ว่าวูฟมาทำอะไรครับมาเตะบอลหรือเปล่าครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลเชลซี70ครับ ส่วนวูฟ30โอกาสยิงวูฟไม่มีเลยครับมีแต่เชลซีครับที่ยิงไป3ตรงกรอบ2ครับ แล้วก็เป็นอีก1ประตูเทมี่อับราฮัมพลิกสวยมากอับราฮัมจ่ายให้กับแวร์เนอร์ถูกต้องที่สุดแล้วครับจังหวะแบบนี้ทีโมแวร์เนอร์เข้ากลางให้กับเมสันเมาส์ถูกต้องครับเมสันเมาส์ทำยังไงเรียบร้อยครับช้าเกินไปแล้ว โอ้แล้วสวนกับรูเบนเนเวส holding midfield ประจำทีมวูฟ รูเบนเนเวสเลี้ยงมาก่อนครับตอกส้นมาให้เซเมโด โรเดนส์ในตำแหน่ง ศูนย์หน้านะครับ คือตั้งแต่ราอูจิมิเนสเจ็บไปนะครับวูฟก็ เขาเรียกว่าความอันตรายของวูฟนี่ก็หายไป เพราะว่ากองหน้าอย่างราอูจิมิเนสลูกกลางอากาศก็เล่นได้ดีนะฮะ แล้วก็มีความพิ้วของตัวเอง อ้าวลูกนี้วูฟไม่ได้เตะมุมด้วยนะเป็นเชลซีเตะจากผู้รักษาประตูอย่างเอดูอาร์เมนดี้ จะเล่นสั้นๆกับติอาโก้หรือเปล่าครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้ เมนดี้เป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ ถือว่าใช้ได้ครับ การป้องกันเซฟการ ปฏิกิริยาแต่ว่าสิ่งที่เมนดี้ต้องไปปรับนั่นก็คือลูก เปิดด้วยเท้าครับอู้แล้วดูเรียบร้อยโอ้ไม่เรียบร้อยแต่เรียบร้อยจริงๆครับโอ้โห อาดามาตราโอเร โอ้เมื่อกี้บอลเหมือนพี่ถิวเหมือนจะไม่เรียบร้อยครับแต่บอลมันเข้าทางอาดามาตาเล่ซัดเข้าไปเรียบร้อยจริงๆแหละครับ
Well, I just love to look at perfect technique, and you won't get any better than this.
ดูอีกครั้งหนึ่งครับทาง ด้าน มูติ นโญ่ยิงด้วยขวาลูกนี้บอลเข้าทางโอ้โหแล้วเมนดี้ก็เสียหลักไปแล้วครับ ทางด้านอันโตนิโอรูดิเกอร์ก็เสียตำแหน่งไปแล้วโอ้แต่ยิงดีมากยิงเลือดเลยนะได้แค่มองครับ ผู้เล่นแต่ละ คน
Well, we all saw that equaliser coming, Derek, didn't we? And so did he.
1-1ครับอาดามาตาเร่ยิงตีเสมอให้กับวูฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเชลซีก็ต้องเล่นเกมหน่อยครับอย่าประมาทเด็ดขาด ผมพยายามที่จะรีหน้า feed เฟซบุ๊กตัวเองครับตอนนี้นั่งพากไปด้วยแล้วก็กังวลกับข่าวแลมพาร์ดด้วยครับ
N'Golo Kanté. Chelsea really have been dominating possession, but the rest needs work.
เดี๋ยว ครับ
It's too slow moving the ball. There's no imagination.
โทมัสคูเคิลครับที่
Need a lot more from them.
จะมาแทนแลมพาร์ดครับผม ว้าว
Abraham.
โอ้ขนลุกจริงครับ
And the pass, a good one.
โอ้ขนลุกขนลุก ขออภัยครับแฟนบอลเชลซีทุกท่านเนี้ย
Fine block. Good tackle.
ขอระบายตอนนี้ครับผมเป็นคนที่แลมพาร์ดเอานะ
Opportunity.
อย่างที่ผมบอกว่า
Can they take advantage of the situation?
ออก แลมพาร์ดเอา นั่นนะครับแต่ไม่ได้ปิดโอกาสให้แลมพาร์ดมาคุมเชลซีรอบ 2 ครับ support เสมอครับ แล้วผมเชียร์ให้แลมพาร์ดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากกว่านี้ครับแล้วค่อยกลับมาคุมทีมเชลซี ใช่ครับผมเป็นอย่างนี้ฮะ ผมไม่ใช่แลมพาร์ดเอาแล้วก็มึงอย่ามาคุมต่อนะแลมพาร์ดไม่ใช่ครับ โอ้แล้วมักติโอโควาซิชลงมาแทนเมสันเมาส์ครับน่าจะต้องใช้โควาซิชแล้วล่ะครับ ตอนนี้ผมรีหน้า feed รัวๆเลยนะครับก็คือดูข่าว real time เลยแมตต์ลอนะครับ นักข่าวสายเชลซีที่โคตรจะแม่นยำครับอุ้ยแล้วดูจังหวะนี้โพเดนได้ยิงเรียบร้อยครับเชลซี2-1ฮะโอ้โห หันไปดูจอแวบๆครับ ว่าแมตต์ลอรายงานว่าเชลซีดึงโทมัสคูเคิลมาแทนลำพาร์ดแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับรูเบนเนเวสจ่ายมาโอ้โหงามจริงๆครับเนเวส โอ้แล้วโพเดนเดียวเดี่ยวกลางประตูเรียบร้อยครับเตียโก้หลุดตำแหน่งเช่นเดียวกับลูดิเกอร์ที่วิ่งเข้าไปซ้อนเตียโก้ครับทำให้2เซนเตอร์แบ็กหลุดตำแหน่งโพเดนสอดมาทำประตูขึ้นนำให้กับ วูฟแล้วครับ
So making the substitution now.
ชิรูลงมาแทนชวีอับราฮัม
Having conceded then, it's up to Chelsea to articulate a response.
โอ้ ก็ต้องแก้เกมแล้วเพราะอับราฮัมทำอะไรไม่ได้เลยครับ ทิโมแวร์เนอร์คืนมาที่ลูดิเกอร์ครับ โควาซิช ชิรู โอลิเวียชิรู ยกให้กับทางด้านฮาคิมเซียก เสียกให้กับชิรู ชิรูคืนมาก่อนที่เจมส์ โควาซิช มักจิโอโควาซิช เตียงมาแล้วทิโมแวร์เนอร์ให้กับทางด้านภูริสิทธิ์ริมเส้นครับภูริสิทธิ์เปิดมาติดทางด้านโบลี่ครับ เตะมุมของเชลซีครับแหมมีทางด้านชิรูแล้วลูกกลางอากาศน่ากลัวแน่นอนครับ เปิดขึ้นหน้ามาติดทางด้านจามูตินโญ่ฮะเป็นลูกทุ่มของเชลซี ทุ่มไกลมาอ้าวยังได้อยู่ครับเชลซีทางด้านเสียกให้มาที่โควาซิช มักจิโอโควาซิช โควาซิชไปแล้วและโควาซิชให้กับชิเวล เบนชิเวลมาที่พูลิซิช คริสเตียนพูลิซิช เจอปั๊มด้วยเซมิโนเสียบอลครับเชลซีสวนกลับแล้วและอาดามาตาเล่โล่งๆได้กระชากเลยครับตาเร่อาดามาตาเร่กระชากไปแล้วตาเร่มองข้างในตาเร่กระชากมาครับอาดามาตาเร่ดึงเข้าซ้ายจะดึงเข้าขวาไม่ยังไม่ดึงครับ ทางด้านตาเร่เล่นกับทางด้านเซเมโด ซิวา ยกให้กับรูเบนเนเวสพักอกแต่กองเต้คือที่เอดูอาร์เมนดี้ครับ เมนดี้เล่นสั้นๆกับทางด้านซิวา กองเต้เปิดให้กับทีโมแวร์เนอร์ครับทันแน่นอนครับเพราะว่าความเร็วของแวร์เนอร์นี่บอกเลยต้องยกนิ้วให้ทีโมแวร์เนอร์แวร์เนอร์จะเปิดโอ้สุดท้ายครับเสียบอลจนได้ครับ โบลี่เจอโควาซิชปั๊มเจอ pressing แล้วแต่สุดท้ายก็แก้ไขได้ดีครับโบลี่ แล้วรูเบนเนเวสให้กับชาวมูตินโญ่ มูตินโญ่ยกด้วยซ้ายลูกนี้เนโต้ คืนหลังมา จังหวะของมูตินโญ่มูตินโญ่นี่ อายุหลัก3แล้วนะแต่ยังเล่นดีอยู่เลยอู้แล้วดูอาดามาตาเล่เดียวเดียวตรงกลางประตูเรียบร้อย 3-1 แล้วครับแม่วูฟ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันครับนี่ ผู้เชลซีช็อตไปดื้อๆเลยครับ โอ้นำก่อนด้วยนะแล้วก็โดนแซงมา3ลูกครับดูอีกครั้งหนึ่งโอ้เบนชิเวลครับ เจอตาเล่วิ่งซิกแซบสับขาหลอกโดยไม่มีบอลครับ off the ball นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยหลุดมาเบนชิเวลไม่ทันจริงๆครับ โอ้โหนัดส่งท้ายแลมพาร์ดในตัวเกมฟีฟ่า 21 ครับ โอ้ยตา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 ย ถ้าเทียบเวลาอังกฤษตอน 6 โมงกว่าๆหรือ 5 โมงกว่าๆนี้ ก็น่าจะประมาณบ่าย 2บ่าย 3ของบ้านเขาครับ ที่เชลซีไม่ปลดแลมพาร์ดก่อนนัด FA ครับผมคิดว่าเขาน่าจะไปดีลกับโทมัสคูเคิลแหละครับ แล้วถ้าสมมติแลมพาร์ดโยกไปคุมอาร์เซนอลนี้ฮาเลยนะบอกเลยนะอัลเตต้าฟอร์มผลงานแบบโห ไม่ต่างกันกับแลมพาร์ดเลยช่วงนี้ครับ โอ้โหดีเข้าวันนี้พูลิสิตเล่นผิดฟอร์มไปนิดนึงนะจ๊ะ บอกเลยนะจ๊ะพูลิสิตจ๋า
Well, on the scent of something positive. Pedro Neto. Well, the perfect tackle, really. And now a throw-in. Substitution
เปลี่ยนเหมือนกันครับวูฟเฟร์นันโดครับลงมาแล้วครับ โอ้แล้วแหวกมาแล้วดูเบเนเวสให้กับอาดามาตาเล่จัดอีกลูกเลยครับโอ้โหเชลซี โอ้โห อ๋อแบบที่เล่นไม่ดีเพราะว่าข้างสนามยังเป็นลำพาดอยู่หรือเปล่าครับ มันก็ไม่น่าส่งผลอะไรถึงในเกมนะเมนดี้ถึงกับส่ายหัวแล้วเพราะกูโดนอีกแล้วเกป้าแบบยิ้มแฉ่งแน่นอนอย่างนี้ โอ้โหตรงเป็นตรงครับวันนี้เมนดี้ แล้วเบนชิเวลอีกแล้ววันนี้เจออาดามาตาวเล่เล่นงานตลอดเลยครับ
Well, it's turning into a real shocker. This is the very reason, Derek, I'm not a manager.
อาดามาตาเร่มีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกก็ไม่รู้จะลุ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วแค่นี้ก็พอแล้วครับวูฟ โอ้แฟนบอลเชลซีอย่างผมนี่ก็บอกเลยว่าถ้าสมมติสกอร์นี้เป็นจริงนะ ปิดไฟนอนตั้งแต่ 2-0 แล้ว 2-1 แล้วครับ <laughs> จิโมแวร์เนอร์กระชากโอ้โหแวร์เนอร์กระชากเร็วครับแวร์เนอร์เอาหลังพิงพยายามจะพลิกแวร์เนอร์ โอ้โหล่าสุดแวร์เนอร์ก็พูดถึงแวร์เนอร์ก็เขายิงจุดโทษไม่เข้าครับน่าเห็นใจจัดๆเลยแหละครับ กองเต้ เอ็นโกโรกองเต้
Using his physical strength to shield it.
กองเต้ ให้มาที่ชิลู ฮาคิมเซียกเปิดให้กับภูริสิตสุดท้ายเจอโคดี้โหม่งออกมาครับเพื่อเวลาบาดเจ็บ5นาทีครับ ใจผมนะอยากจะให้แลมพาร์ดไปตอนแบบจบฤดูกาลนี้ก่อน ก็เนี่ยแหละคือการแบบว่า จบฤดูกาลนี้แลมพาร์ดเอาแบบนี้แลมพาร์ดออก แล้วก็ไปหาประสบการณ์แต่ไม่คิดว่าจะฟ้าแลบขนาดนี้ อุ้ยอ๋ออาดามาตาเล่แฮตทริกครับ ลืมเลยครับว่าตาเล่วันนี้แฮตทริกครับโอ้โหเอาบอลกลับบ้านแล้วตาเล่ พร้อมด้วยเสียงโห่ร้องของแฟนบอลเชลซีในสนามว่าตาเล่มึงเล่นกูอีกแล้วโอ้โห โอ้โหตาเล่ยังไงก็ตามแฟนบอลเชลซีอย่าไปเครียดครับ นะ ในเกมอย่าไปเครียดเลยนะครับก็ ถ้าและอีกอย่างหนึ่งถ้าแลมพาร์ดไปจริงนะ อย่าไปสาปแช่งแลมพาร์ดนะทุกคนที่ใครที่แบบว่าเฮ้ยแลมพาร์ดออกเถอะมึงออกสักทีเถอะตำนานออกเถอะตำนานออกไปอะไรประมาณนี้ อย่าแบบไปสาปแช่งขนาดนั้นก็ถือว่า ไม่ save แต่ก็อย่าไปแบบว่าด่าแบบสาดเสียเทเสียขนาดนั้นตัวผมเองนะผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ save แลมพาร์ดเหมือนกันพักหลังๆนี่สองเดือนที่แล้วผมเลยบอกโอ้โหผมก็ไม่ save แลมพาร์ด แต่ว่า ก็ไม่อยากจะให้ไป สายฟ้าแลบแบบนี้อยากจะให้แลมพาร์ดไปแบบ จบฤดูกาลนี้ก่อนประมาณนี้ครับแล้วค่อยออกไปนะฮะแต่ว่าแต่ ถึงไม่ไหวยังไงก็ขอให้แบบให้มันจบฤดูกาลก่อนเถอะ ประมาณนี้ครับ นะ แต่ผมก็ขอให้แลมพาร์ดโชคดีครับ แล้วก็ถ้าสมมติโทมัสทูเคิลมาคุมทีมจริงก็ขอให้นายอยู่นานๆนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้ see you.